ใครในที่นี้รู้จัก Jack Ma บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เขาคือมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในประเทศจีน และก็เป็นผู้นำพาบริษัทอาลีบาบากรุ๊ปให้เป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ในขณะนี้ การที่ใครสักคนจะประสบความสำเร็จจากยากจนสุดๆ มาสู่การเป็นมหาเศรษฐี คุณคิดว่าชีวิตเขาจะต้องผ่านอะไรมาบ้างคะ และถ้าตอนนี้คุณเองกำลังเจอเรื่องที่เครียด เรื่องที่ทำให้หมดกำลังใจ หรือว่ากำลังท้อแท้ คุณลองมาฟังเรื่องของเขาดูค่ะ Jack Ma เคยเข้าไปสมัครงานมากกว่า สามสิบ งาน แต่เขาถูกปฏิเสธทั้งหมด มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาไปสัมภาษณ์งานที่ เค เอฟ ซี มีคนไปสมัครทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน ทั้ง ยี่สิบสาม คนได้งาน ยกเว้นเขาคนเดียวที่ไม่ได้ มีอีกครั้งหนึ่งที่เขาและลูกพี่ลูกน้องไปสมัครงานโรงแรมซึ่งไปพร้อมๆกัน รอคิวนานมากเกือบสองชั่วโมงได้ และในสุดท้ายผลปรากฏว่าลูกพี่ลูกน้องของเขาได้งานทำในขณะที่เขาไม่ได้งาน เชื่อแน่ว่าถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับเรา เราเองคงรู้สึกท้อแท้หมดหวังและไม่อยากจะทำอะไรต่อแล้ว ในขณะที่ Jack Ma เขาไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะ เขากลับมองว่าการที่เขาผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันกลับกลายเป็นหลักสูตรอบรมความล้มเหลว เขาผสานหลักสูตรอบรมความพ่ายแพ้ และก็ไม่เคยยอมแพ้ และที่สำคัญเขาไม่เคยล้มเลิก จนในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จได้ ยิ่งถ้าคุณได้มีโอกาสรู้เรื่องราวในวัยเด็กของเขา คุณจะยิ่งทึ่งไปในประสบการณ์ของเขายิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่า Jack Ma เป็นเด็กตัวเล็ก เล็กกว่าเพื่อนร่วมรุ่นที่อยู่ในห้องเดียวกัน เขาเป็นคนที่มีพัฒนาการที่เชื่องช้ากว่าปกติ ด้วยเหตุนี้ทำให้เขาจะต้องเรียนซ้ำชั้นอนุบาลอยู่ถึงเจ็ดปี ด้วยความที่เป็นคนตัวเล็ก พัฒนาการช้าจึงทำให้โดนกลั่นแกล้ง แล้วก็โดนเพื่อนๆรังแกอยู่บ่อยครั้ง ทว่าหัวใจของเด็กน้อยคนนี้กลับไม่เคยยอมแพ้เอาซะเลย แต่ไม่ว่าเขาจะโดนกลั่นแกล้งจากเพื่อนๆแบบนั้น แต่เขาก็ไม่เคยเกรงกลัวเลย เรื่องนี้เป็นที่เอือมระอาของคุณครูเป็นอย่างมาก จนเขาเองอ่ะเกือบจะโดนไล่ออกจากโรงเรียน แต่ว่าในตอนที่เป็นนักเรียนอยู่นั้น Jack Ma เขาไม่ค่อยชอบในรายวิชาวิทยาศาสตร์หรือว่าคณิตศาสตร์ แต่สิ่งที่ Jack Ma ชอบกลับกลายเป็นรายวิชาภาษาอังกฤษ มีเพียงภาษาอังกฤษเท่านั้นที่ Jack Ma ทำได้ดี ด้วยเหตุผลที่ว่าเขารู้สึกว่ามันเท่ และเขาก็ชื่นชอบมัน เขาเลยทำมันให้ได้ดี เขาคิดว่าการที่เขาสามารถใช้ภาษาที่คนคนอื่นใช้ไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่น่ายินดี ณ วันนั้นเขาไม่รู้หรอกว่า เพราะว่าภาษาอังกฤษนี่แหละ ที่มันจะพาตัวเขาพัฒนาแล้วก็มาสู่ความรวยในปัจจุบันนี้ได้ การเรียนภาษาจากในตำราเพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้เขาเก่งมากขนาดนั้น แต่ว่าเขาไม่รอให้โอกาสมาหา แต่เขาวิ่งไปไขว่คว้ามันด้วยตัวเอง ก็คือในช่วงที่เขายังเป็นเด็ก เขาปั่นจักรยานจากบ้านของเขาไปที่โรงแรมในเมือง เขาใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีบนเส้นทางอันยาวไกล เพื่อที่จะไปเป็นไกด์ให้กับชาวต่างชาติ โดยที่ไม่ได้ค่าตอบแทนเลยสักบาทเดียว เขาหวังเพียงแค่ว่ามันจะเป็นการฝึกทักษะภาษาอังกฤษภาคสนามของเขาให้เก่งกล้า ซึ่งถือว่าความพยายามเรียนรู้ด้วยตัวเองของเขานี้เป็นสิ่งที่น่านับถือยิ่ง ถ้าเราลองมองภาพของตัวเราเองว่าเป็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่รายล้อมไปด้วยผู้คนที่เป็นฝรั่งที่มาท่องเที่ยว เราจะต้องใช้ความกล้ามากขนาดไหนที่จะเอ่ยปากเจรจากับพวกเขา คุณจะนำทางนักท่องเที่ยวยังไงโดยไม่ขอรับค่าแรง และก็แลกกับการที่คุณได้แค่ฝึกภาษาเท่านั้นเอง บางทีการถูกปฏิเสธคงเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไป แต่หัวใจของเขาไม่ได้ถูกสร้างมาให้ย่อท้อ ทุกๆวันเขาใช้มันในการฝึกภาษา ทุกๆความล้มเหลว ทุกๆการโดนปฏิเสธ เขาใช้มันเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นพลังผลักดันเขาจากเด็กที่ยากจนที่สุดจนกลายเป็นมหาเศรษฐี จากคนที่มาจากศูนย์จนกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก